ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ได้มีคำสั่งย้ายห้าตำรวจขอนแก่นหลังปฏิบัติหน้าที่บกพร่อง พลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่กล่าวว่าขณะนี้ได้ออกคำสั่งย้ายตำรวจให้มาช่วยที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสี่จำนวนห้านายประกอบด้วยพันตำรวจเอกสุภากรคำสิงห์นอกรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นพันตำรวจเอกพงฤทธิ์คงสิริสมบัติผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นพันตำรวจโทอนุศักดิ์ศักดาวัชรานนท์รองผู้กำกับการงานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นพันตำรวจตรีจีรติกุลจรัสกมลพงศ์สารวัตรงานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นและพันตำรวจตรีชาติชายทิมิตกุลสารวัตรงานสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นมาปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสี่เป็นเวลาเจ็ดวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ซึ่งการออกคำสั่งในครั้งนี้เนื่องจากพบว่าตำรวจทั้งห้านายปฏิบัติหน้าที่บกพร่องในมาตรการแผนรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ นอกจากนี้ยังมีคำสั่งให้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเป็นหัวหน้าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ว่าตำรวจทั้งห้านายปฏิบัติหน้าที่บกพร่องจริงหรือไม่หากพบเป็นจริงจะต้องมีการพิจารณาบทลงโทษต่อไป